ครับ สวัสดีครับ พบกับลุงพาหลงอีกแล้วครับ ยามเที่ยงๆ นะครับนะ นี่ มาโชว์นี่ก่อนเลยเนี่ย หอยครับ หอย เป็นหอยทะเลนะครับ นี่ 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 รู้จักไหมครับนะ ที่บ้านเพื่อนๆ เรียกว่าอะไรนะครับเนี่ย นี่ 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 มีอยู่หลายประเทศเลยครับ ทุกหลายๆ ประเทศก็ขนาดก็จะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าไปทางโซนฝั่งอะไรเขาเรียกว่าฝั่งตะวันตกนะครับนะ ตัวเขาจะใหญ่ๆ นะครับ เพราะว่าบางพื้นที่ประเทศเขาอาจจะไม่กินนะครับนะ บางประเทศก็เขากินนะครับ บางประเทศอย่างเช่น ตุรกีนะครับนะ ที่เห็นๆ นะครับนะ ตุรกีเขาจะมีใส่ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวแล้วก็น้ำมะนาวนะครับ เขากินกันนะครับ นี่นะครับนะ คือหอยแมลงภู่นะครับ ที่บ้านเราจะเรียกว่าหอยแมลงภู่ ทุกบ้าน ทุกอำเภอและทุกจังหวัดเลยนะ ในประเทศไทยเราจะเรียกว่าหอยแมลงภู่นั่นเองนะครับนะ ว่าก็จะเป็นสวยๆ งามๆ อย่างนี้นะครับนะ นี่หอยแมลงภู่นะครับนะ ก็แต่ภาษาถิ่นสามจังหวัดนะครับ ก็จะเรียกว่า ดูปากลุงพาหลงนะครับ วันนี้มีหนวดหน่อยนะครับนะ ดูปากลุงพาหลงนะครับนะ เขาเรียกว่า ตี เบ็งนะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ ตี เบ็งก็คือหอยแมลงภู่นั่นเองนะครับนะ เวลารับประทานเขา เราจะไม่ทานอันนี้นะครับนะ เป็นใยๆ นะครับ นี่ นี่ ใยขนนะครับนะ ที่ว่ามันใช้เวลาที่ว่าเกาะหินหรือว่าขอนไม้หรือว่าอะไรก็ตามไว้ใช้เกาะนะครับ เขาจะใช้ตัวนี้นะครับเนี่ย เป็นขนของเขา เดี๋ยวให้ดูไอ้ตัวนู่นครับนะ ไอ้ตัวแบบ ตัวไหนดีอะ ตัวนี้นะ นี่ อ๋อ เห็นชัดตัวนี้ ตัวนี้เห็นชัดมากนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเนี่ย นี่ มันจะมีใยๆ ของเขาเป็นขาของเขาเพื่อจับ เดี๋ยวรอโฟกัสก่อน นี่ครับ เห็นไหมครับนะ เป็นใยๆ ของนี่นะครับนะ นี่ บางคนที่ไม่รู้นะครับนะ ไปรับประทานด้วยไม่ได้นะครับ มันจะจุดๆ จุดๆ เลยนะครับนะ แต่ก็ยังไงก็ตามนะครับนะ ก็อย่าทานเยอะแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าจุดๆ ขึ้นมา ลุงพาหลงไม่รับประกันนะครับ นี่แต่มีน้ำจิ้มด้วยนะครับนะ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดจานโตๆ นะครับนะ นี่ไปจิ้มให้ดูนะครับ แล้วก็มื้อเที่ยงด้วยนะครับนะ ปับเลยนะครับ หอยแมลงภู่นะครับ หรือว่า ตี เบ็งนั่นเองนะครับนะ ลุงพาหลงไม่กินเลยครับ ขาจับหรือว่าขดของมันนะครับ มันทำให้เราท้องเสียได้ หวานมัน หวานมันมากนะครับนะ บางครั้งเขาก็ใส่ในยำหรือว่าแกงอะไรก็ได้นะครับนะ นี่ ตี เบ็ง นะครับ นี่ ตัวใหญ่มาก โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงพาหลง เช่นเดิมเช่นเคย วันนี้ลาไปด้วย ตี เบ็ง หรือว่าหอยแมลงภู่นั่นเองครับ สวัสดีครับ